สนุกสนานเบิกบานกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ช่อง เจ็ด HD ของเราก็มีกิจกรรมดีๆนะ ที่มีการมอบน้ำอบไทยเนี่ยหอมชื่นใจให้กับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
เป็นโครงการของเอ่อช่อง เจ็ด HD ค่ะ กับกิจกรรมรักประเพณีปีใหม่ไทยนะคะ โดยที่เราส่งน้องบอมพงศกรนะคะ แล้วก็น้องมะเหมี่ยวพรชดานักแสดงจากละครเพตานฤมิตเนี่ยไปแจกน้ำอบให้พี่ๆชาวออฟฟิศที่ตึก เอส โอ เอซิส นะคะ ย่านจตุจักรให้กันแบบถึงมือไปเลยทีเดียวค่ะ
เออ
และน้ำอบของเราอ่ะพิเศษมากเลยนะคุณดาว เพราะว่าเรามาในรูปแบบของขวดสเปรย์เพราะฉะนั้นจะใช้ง่ายมาก
ค่ะ อ๋อ ก็คือพรมๆได้เลย
พรมๆได้เลยจะเอาไปส่งน้ำพระ หรือว่าจะเอาไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ก็สะดวกสุดๆไปเลยค่ะ
อ่ะมาต่อกันเลยที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิดนะคะ บรรยากาศคึกคักมากคุณผู้ชม หลายคนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วนะคะ ไปหาคุณพ่อคุณแม่ ไปหาครอบครัวคนที่เรารักกันแล้ว
อืม
ทั้งน้องบอมแล้วก็น้องมะเหมี่ยวนะคะ ก็ได้นำน้ำอบไปมอบให้ถึงมือทุกคนเลยบางคนมากันเป็นครอบครัวขอถ่ายรูปเซลฟี่ก็คือได้หมด
ค่ะ อืม น่ารัก
และความน่ารักก็คือไม่ได้แจกแค่คนที่เดินทางนะพี่เจี๊ยบเขายังนำน้ำอบหอมชื่นใจไปแจกให้กับพี่ๆพนักงานขับรถเอ่ยพนักงานขายตั๋วเอ่ยคือเป็นเหมือนกำลังใจนะคะ
จ๋า
เพราะว่าวันหยุดเทศกาลสงกรานต์คนเดินทางเยอะ พี่ๆน่าจะต้องทำงานกันทุกวัน แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเราเจอแฟนละครเพตรานฤมิตเยอะมากเลยเจอปุ๊บขอจิ้มไมค์สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือนี่คือเป็นแฟนคลับละครเลย ดูเลยเพตานฤมิตมุกไหม
ดูค่ะ
แล้วบอมมะเหมี่ยวดูไหม
ดูค่ะ
หม่อมทศทศพลเกียรติทศพลไหมครับ
ดูค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่หรอ
น่ารักมากน่ารักมาก
น่า น่ารักมากด้วยคีมิโนโตะมากเลย
ตัวจริงหล่อมากค่ะ
ต้องใบให้ลองใบแล้ววันนี้จะเดินทางไปไหนกันครับ
เอา วันนี้จะกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านที่ไหนครับ
อุบลค่ะ
โอ้กลับบนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
อยากจะถามว่าเวลาวันหยุดเช่นวันสงกรานต์อ่ะคนเยอะมากไหมคะ
เยอะค่ะ ปีนี้ต้องเยอะค่ะ
พวกเราทางช่อง เจ็ด HD ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ ก็ยังไง สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ให้ฝากดูละครด้วยนะคะ เพตานฤมิตค่ะ เสาร์อาทิตย์สองทุ่มครึ่งช่องเจ็ดนะคะ โอเค
โอ้น่ารักมากก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการส่งกำลังใจให้กับพี่ๆที่นั่นด้วยนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยแน่นอน คนจะต้องเยอะทะลักอย่างแน่นอน
ในขณะที่คนอื่นได้หยุด พี่ๆอาจจะต้องทำงานเยอะกว่าคนอื่นหน่อยนะคะ ยังไงส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ